เรื่องสองเด็กชายผู้ยากจน ที่ Chiang Mai มีเด็กชายสองคนชื่อนิรันดร์และเกียรติ พวกเขาเป็นเพื่อนรักกัน แต่ชีวิตไม่ได้ง่ายสำหรับพวกเขาเลย ทุกวันพวกเขาทำงานเล็กๆ น้อยๆ กวาดลานวัด ช่วยยกของในตลาด เพียงเพื่อจะได้มีข้าวกินในมื้อเย็น เช้าหนาววันหนึ่ง นิรันดร์เดินลำพังข้างถนน สั่นเทาในเสื้อบางๆ ระหว่างที่เดินผ่านตลาดเช้า บางอย่างก็สะดุดตาเขา ชมพู่สีแดงสดกลิ้งตกจากแผงขายของลงบนพื้น เขามองไปรอบๆ ก่อนจะหยิบมันขึ้นมาเบาๆ แล้วปัดดุ่นออก เขายิ้มออกมา มันสะอาด มันคืออาหาร นิรันดร์กลับถึงกระท่อมไม้ไผ่ใกล้หมู่บ้าน ที่ซึ่งเกียรตินั่งรออยู่อ่อนแรงและหนาวสั่น นิรันดร์ถามว่า วันนี้นายได้อะไรกินบ้าง เกียรติส่ายหัว ไม่มีเลย ตลาดไม่ให้ขนของแล้ว นิรันดร์ยื่นชมพู่ให้เกียรติ นายกินเถอะ กินเยอะๆ เลย เราตัวใหญ่ แข็งแรงกว่า นายต้องกิน เกียรติลังเลเล็กน้อย ก่อนกัดคำเล็กๆ นิรันดร์ยิ้มอย่างอบอุ่น แม้ว่านิรันดร์จะหิวเช่นกัน แต่หัวใจเขาก็กลับอิ่มเอม นับตั้งแต่วันนั้น มิตรภาพของพวกเขาก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แม้ชีวิตจะยากลำบากเพียงใด พวกเขาก็อยู่เคียงข้างกันเสมอ แบ่งปัน และห่วงใยกันเสมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า